สวัสดีครับสวัสดีนะครับเราจะพาทุกท่านนะครับมาพบกับนะครับผม ลูกค้านะครับได้นำรถ Fortuner นะครับผมมาทำการติดตั้งนะครับผมยาง Toyo AT3 รุ่นใหม่ล่าสุดจากสำนัก ญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นยาง All Terrain นะครับผมที่ให้การันตีเลยว่าตัวนี้ให้ความนุ่มเงียบเกาะถนนดีมากๆในถนนทางแห้งและก็ทางเปียกนะครับผมสามารถจะใช้กับออฟโรดหรือ on road ได้เลยนะครับผมก็ยางตัวนี้นะครับทางเราเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงนะครับผมก็มีบริการติดตั้งใส่ถ่วง ตั้งศูนย์ให้ฟรีๆสำหรับลูกค้าที่เปลี่ยนยางรถยนต์จากทางร้านนะครับผมเราก็มีทั้งการบริการหลังการขายสลับยางถ่วงล้อ แบบฟรีๆ กันเลยนะครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหายางคุณภาพสักหนึ่งชุดใส่กระติดตั้งกับรถของท่านและมีทีมงานที่คอยแนะนำก่อนที่จะเลือกซื้อยางก็ขอเรียนเชิญนะครับผมมาที่ได้เลยวิเชียรยนต์ศูนย์บริการครบวงจรในภาคอีสานและในโซนของจังหวัดสุรินทร์ยังไงก็อย่าลืม กันด้วยนะครับสวัสดีครับ